แกงส้มมันอ้อน ใส่ปลาทู ไม่เคยทำหรอกกินได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย มันอ่อนมันเหลือจากทำขนม แต่ไม่อยากกินแกงเลียงแล้วเบื่อ อยากจะลองกินแกงส้มมั่ง กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน ก็ใช้เครื่องแกงเหมือนกับ แกงส้มทั่วไปแหละ ไม่เปลี่ยนจาก ใส่ปลาร้าไม่ใส่กะปิ ลองทำดู ทำแล้วมันมีอย่างเดียวเนาะกินไม่ได้มันก็ต้องกิน ใส่พริกแกงที่ตำเครื่องแกงที่ตำใส่กับปลาทูด้วย รอน้ำเดือดอย่างเดียวเอามันใส่ เดี๋ยวเราจะตั้งใจรอก่อน โอเค มาหลังจากผ่านไปประมาณสิบห้านาทีน้ำเดือดครับท่าน แล้วเราก็ตักเอามันใส่ อืมชิ้นก็ไม่เท่ากัน แล้วแต่มันจะเป็นไป ใส่ลงไป พริกก็ตำละเอียดก็เกินเป็นใบเชียว เดี๋ยวก็รู้ว่ากินไม่ได้ ยังไม่ต้องคนเพราะมันมันจะเป็นยาง ใส่เสร็จก็ปิดฝาไว้ก่อนรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยกลับมาคน จัดไป มา น้ำเดือดแล้ว ดูสิมันเราไปถึงไหน หน้าตามันจะเป็นยังไง โอ้ชิ้นมันใหญ่มันคงไม่สุกง่ายแล้วมั้งชาติเนี้ยเราอะ มันก็น่ากินอยู่นะ ต้องลองต้องลอง อืมเป็นเป็นเมนูที่ไม่เคยทำหรอกทดลองทำเฉยๆเผื่อมันกินได้ อ่ะมันยังไม่สุกเนาะปิดฝารอไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะกลับมาดูมันว่า สุกหรือยัง มา ดูอีกทีที่สุกหรือยังนานโข ใช้เวลานานพอสมควรแหละ น่าจะ หลาย นาทีเลยตกสี่สิบนาทีมั้ง ลองไปสักดูเนาะมันสุกหรือยังถ้าสุกแล้วเราก็ปิดฝา ลองดูมันสุกไหม สุกแล้ว โอเค ภารกิจในการสุก ก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็ลองชิมดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม เปรี้ยวมะขาม มันก็มีน้ำก็มีรสชาติมันๆของ หัวมัน แล้วก็กลิ่นหอมปลาทู ก็โอเคนะ โอเค น่าจะกินได้อะ จบเมนูประหลาด